ชวนคุณผู้ชมทุกท่านไปชมความสวยงามทางธรรมชาติ นี่เป็นความมหัศจรรย์จริง ๆ ที่เกิดขึ้นบนชายหาดกาสิงดีดีจะพาคุณผู้ชมไปดูกองทัพปูทหารพระราชา นับล้านล้านตัวนะคะ ที่พร้อมใจกันออกมาเดินเล่นอวดโฉมให้เราได้ชมกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คือกองทัพปูทหารพระราชานะก็จะเห็นความสวยงามของกองทัพปูแบบนี้หลังจากที่น้ำลดลงนะคะ นี่ก็ออกมาปรากฏตัวจำนวนมากออกมาเดินเล่นเป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็หาชมได้ยากค่ะ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลจังหวัดสตูล จุดนี้ก็คือหน้ารีสอร์ททะเลดาวบ้านบ่อ7ลูก อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1อำเภอละงูจังหวัดสตูล อยู่ห่างจากฝั่งประมาณสัก100 เมตรเท่านั้นนะคะ เหล่าเจ้าปูทหารพระราชา ก็จะออกมาคุ้ยเขี่ยหาอาหารทันทีที่น้ำลด บนพื้นที่ชายหาดกาสิงตลอดแนวร่วม 4 กิโลเมตรอย่างที่เราเห็นกันนะคะขณะที่ชาวบ้านก็เดินมาออกมาหาปูหาปลา หาอาหารทะเล ก็จะไม่ไปรบกวนกับปูทหารค่ะ ด้านนายนัสรุหลงสมันนะคะเป็นกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านบ่อ7ลูกก็เล่าให้ฟังว่า ปูทหารเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมกินไม่ได้นะใครอย่าไปจับกินนะคะเพราะว่าตัวเล็ก สังเกตดูตัวเล็กๆอะค่ะ ขนาดใหญ่สุดไม่เกิน 4-5 เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งปูทหารยังเป็นสัตว์ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ตรงนี้ โดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศ ถ้าอากาศดีก็จะมีปูออกมามากอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ แต่ถ้าอากาศมีมลพิษ ปูทหารก็จะไม่อยู่เยอะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งพื้นที่จังหวัดสตูลเนี่ยมีอากาศบริสุทธิ์อยู่แล้วนะคะ จึงทำให้มีปูทหารออกมาอยู่เต็มชายหาดแบบนี้เลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ต้องการจะมาท่องเที่ยวชุมชนบ้านบ่อ7ลูกนะคะ นอกจากจะได้นั่งเรือไปเที่ยวปราสาทหินพันยอดแล้วขากลับขึ้นฝั่ง ก็สามารถมาชมความสวยงามของกองทัพปูทหารพระราชากันได้นะคะ สามารถติดต่อไกด์นำเที่ยวท้องถิ่นได้เลยนะคะ ที่ชุมชนบ่อ7ลูก ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ทีมงานของเราขึ้นบนหน้าจอณขณะนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอละงู จังหวัดสตูล ไปถ่ายรูปกับกองทัพปูทหารพระราชากันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ